ประเทศไทยมีของเหลือทิ้งทางการเกษตรมากมาย จะดีแค่ไหนถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นพลังงาน ไปดูกันค่ะ ปัญหาหลักของเมืองน่านก็คือการเผาของเหลือทิ้งทางด้านการเกษตร ดังนั้นหลังจากที่เราเรียนรู้กระบวนการและวิธีการว่าของเหลือทิ้งเนี้ยจริงๆมันมีค่า เราก็เลยอยากเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนของเหลือทิ้งเหล่านี้ให้สามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ ของเหลือทิ้งเนี่ยมีอยู่หลายอย่างที่เราเอามาใช้ก็เช่น ตัวซังข้าวโพด ตัวกะลากาแฟ เปลือกเม็ดยางพารา เปลือกเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยกะลามะพร้าว ซึ่งพวกนี้ทำให้เราได้ผลผลิตเชิงพลังงานที่มีคุณภาพสูง คือก่อนหน้านี้เขาก็พูดเสมอว่าคนน่านน่ะปลูกข้าวโพดในปริมาณที่มาก แล้วข้าวโพดเป็นเหตุทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา แต่จริงๆมันไม่ใช่ ก็คือของเหลือทิ้งเนี่ยเกิดได้ในทุกๆกระบวนการเพาะปลูก และสุดท้ายเนี่ยการกำจัดมันเป็นปัญหา คือพอมีการเผาหรือว่ามีการเปลี่ยนการเพาะปลูกไปเรื่อยๆเนี่ยวิธีการกำจัดของชุมชนหรือว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ก็คือการเผา เตาตัวนี้นะคะ เราพยายามออกแบบให้สามารถใช้ได้แบบ three in one ได้ผลผลิตในหลายๆอย่าง อยากจะให้เป็นเตาทดแทนที่ชุมชนหรือว่าชาวบ้านเนี่ยสามารถเอาไปใช้ในครัวเรือนได้ เพราะฉะนั้นขนาดแล้วก็การออกแบบรูปแบบการใช้งานเนี่ยที่ง่ายค่ะ แล้วก็ขนาดที่เหมาะสม
การใช้งานเตา three in one นี้ไม่ยุ่งยากค่ะ เพียงใส่วัตถุดิบขนาดเล็กลงไปในช่องด้านใน และใส่วัตถุดิบขนาดใหญ่ลงไปในช่องด้านนอก จากนั้นจุดไฟที่ด้านบนของช่องด้านใน ปิดฝาและใส่น้ำหล่อด้านนอกเพื่อป้องกันควันที่อาจเล็ดลอดออกมาขณะเผาไหม้ โดยมีพัดลมขนาดเล็ก ซึ่งใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ดูดอากาศเข้ามาในช่องด้านใน เพื่อให้เกิดกระบวนการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ จนได้แก๊สหุงต้มนั่นเอง ส่วนช่องด้านนอกนั้นจะถูกควบคุมอากาศ เพื่อให้เกิดการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ และได้ถ่านไบโอชาค่ะ ในระหว่างที่วัตถุดิบช่องด้านนอกเกิดการเผาไหม้นี้ จะมีควันไหลออกไปตามท่อ และสัมผัสกับอากาศภายนอกเตาจนเกิดการควบแน่นกลายเป็นน้ำส้มควันไม้ และเมื่อวัตถุดิบในช่องด้านในเกิดการเผาไหม้จนหมด เราสามารถเปิดฝาช่องด้านในและเติมเชื้อเพลิงได้อยู่เสมอ ซึ่งการเผาไหม้เพื่อให้เกิดแก๊สจำนวน สาม รอบนี้ จะทำให้เราได้ถ่านไบโอชา หนึ่ง รอบค่ะ โดยภายในเตา three in one นี้มีความร้อนสูงถึง เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย องศาเซลเซียสเลยทีเดียว และมีต้นทุนในการผลิตเตาต้นแบบประมาณ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
สำหรับประโยชน์ของตัวเตานี้นะคะ อันที่หนึ่งเลยเราก็จะมีพลังงานทดแทนกับพลังงานทั่วไปที่เราใช้ลดค่าใช้จ่ายที่เกิดจากครัวเรือนเขาได้ อันที่สองเราได้ถ่าน ซึ่งเป็นถ่านคุณภาพสูงมากกว่าถ่านทั่วไป เนื่องจากว่าถูกเผาโดยกระบวนการที่เรียกว่าไพโรไลซิส ค่าความร้อนเขาจะสูงกว่าถ่านทั่วไป ตัวถ่านตัวนี้จะมีขนาดรูพุนที่เหมาะสม แล้วก็ปริมาณเยอะ ดังนั้นถ่านตัวนี้จะสามารถใช้ในการกักเก็บสารที่อยู่ในดินได้นะคะ สารสำคัญที่จะใช้ทางด้านการเกษตร ในการปรับปรุงพืชทำให้รากของพืชเนี่ยสามารถไปได้ไกลมาก แล้วก็เขาก็จะเก็บน้ำเก็บสารอาหารอีกอันนึงที่สำคัญที่สุด เนื่องจากว่าตัวไบโอชาเองเนี่ยจะกักเก็บตัวคาร์บอนไว้ เหมือนกับเราไม่ปล่อยตัวคาร์บอนออกสู่สิ่งแวดล้อม ตัวนี้ก็เลยเป็นเทคโนโลยีหนึ่งของการลดภาวะโลกร้อนค่ะ สุดท้ายสิ่งที่เราได้ก็คือได้ส่วนของน้ำส้มควันไม้อย่างที่บอก อยากให้ชุมชนเกษตรกรรู้ค่าของพลังงานเนี่ยโดยการแปลงวัสดุเหลือทิ้งให้กลายเป็นพลังงาน ก็จะทำให้เขาเห็นถึงประโยชน์ของการเอาไปใช้ ค่าใช้จ่ายของเขาลดลงแน่นอน สามารถพึ่งพาตนเองทางด้านพลังงานได้ สิ่งที่เราเน้นย้ำพลังงานต้องควบคู่ไปกับสิ่งแวดล้อม ถ้าเขาลดการเผาไม่ปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยวิธีการเผาทั่วไป แต่แปลงให้เป็นพลังงาน แล้วเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ชุมชนเนี่ยรู้ทั้งค่าของพลังงาน แล้วก็สิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด